รู้ไหมหนึ่งในสี่ของผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์มีภาวะโลหิตจาง แล้วถ้าโลหิตเราจางมันจะทำให้เราป่วยง่ายปวดหัวอ่อนล้าอ่อนเพลีย และประสิทธิภาพการทำงานของเราลดลงค่ะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เราก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กและโฟเลต เช่น องุ่น สตรอเบอรี่ ตับ เลือด หรือรับประทานยาวิตามินแสนพิเศษกล่องนี้ เพียงหนึ่งเม็ดต่อสัปดาห์ สวยครบ perfect จบค่ะ